สวัสดีค่ะ Karn จากฟินแลนด์นะคะ วันนี้ออกมาเดินข้างนอก ส่งลูกสาวไปโรงเรียนเสร็จกินกาแฟไรเสร็จ ตั้งใจว่าเออออกกำลังกายสักนิด ปกติจะเต้นในบ้าน แต่วันนี้คิดว่าต้องอยากได้อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งพอเดินมาข้างบ้านนี่ บ้านเนี่ยค่ะ มันห่างจากเฮลซิงกิประมาณสี่สิบกิโลเมตร ก็คือจะมีป่าเยอะ ซึ่งก็เลยเนี่ยมาเดินในป่าก็เลยอยากถ่ายรูปให้แล นี่เป็นต้นสนนะคะ แล้วก็มีหิมะ หิมะแต่ตกตั้งแต่วันก่อนนู้น อือฮึ เนี่ยนะคะ โยบนใบต้นสนนี่ อู้ ค่ะ นี่เดี๋ยวจะเดินผ่านในป่านี่เป็นป่าเล็กๆข้างบ้านค่ะ อยากให้แลว่ามันเป็นบันปือ นี่เป็นต้นสนนะคะ นี่เลย ความสูงของมันเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้มองเห็นยอดแล้ว อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวลองเดินเลยนะ นี่เป็นหิมะแต่ทางตรงนี้คือเปิดแล้วค่ะ นี่ข้างๆตรงนี้ก็คือเป็นหิมะปริมาณปกตินะ แต่ว่าตรงทางเดินนี่ก็คือว่ามีคนกวาดแล้ว หรือว่ามีคนเดินก่อนหน้าเราแล้ว มันก็จะเป็นทางเดินแต่ง่ายขึ้นนะคะ นี่แบบบนต้น บนต้นไม้นะ บน เต็มเลย ไอ้นี่ใบส้นนี่เวลาหน้าหนาวมันก็ไม่ร่วงนะคะ มันก็โยกของมันปันนี้ แต่ต้นไม้มันจะโตช้า ตึงบ่หน้าร้อนนั้น พระอาทิตย์มันจะ จะมีทั้งวันทั้งคืน มันก็จะใหญ่เร็วขึ้น ค่ะ ลองเดินเลยนะ นึกแหละตอนเด็กๆนะ เดิน เดี๋ยวเล่นอยู่ในป่ายาง <laughs> ใครมานึกว่าพอ อ่า อยู่ตอนนี้ต้องมาอยู่ในป่าส้น นี่บนหัวค่ะ ถ้ามองไปตรงๆนะ พอแล้วนะ คือไม่บ่นนะ นุ้ยไม่บ่นนะ เลือกเองมาโยนี่เลือกเอง ก็เป็นชีวิตแต่ดี แต่ว่ามันแตกต่างกันไปค่ะ พอเคยนึกมาว่าลูกชายมาโยเตเย็นบันนี้แหละพอนี่ <laughs> นี่จริงๆกินได้นะ เพราะมันสะอาด เมื่อน้ำแข็งใสอะไร เพื่อนเอาไว้นั่นมา เอา อ่า น้ำแดงกัน มาราดกับนม แล้วตอนนี้ ค่ะ ยังดีแต่นี่ แดดออกมั่งแล้วค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบมกราแดดออกแล้ว นี่คือในป่าข้างบ้านนิดเดียวค่ะ เดินออกมา เวลาเดินเดินช้าๆ จริงแต่พลัดก็ไม่ใช่ปลื้มไม่ใช่เจ็บนี่ นี่ไม่มีใครเลยนะคะ นึกเลยนะ ต่างๆแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ในป่าเลยมากมายนะ ไม่มีใครเลย เดินคนเดียว อืม สวยนะถ้าเราเล่ในรูปนี้โอ้สวย exotic เป็นอะไรแต่แปลก ค่ะ แต่สำหรับลูกสาวนะลูกสาวแรงประจำเลย ไม่มีอะไรปักไม่มีอะไรแปลกไม่มีธรรมดามากค่ะ <laughs> แต่สำหรับเราคนไทยทราบว่ามันแปลกเลย หิมะเต็มเลยเหมือนในหนังกันนะ บางทีก็งงๆเหมือนกันเลยมาอยู่มาอยู่นี่แกยี่สิบปีละ <laughs> แต่กับความหนาวนี่ชินไหมไม่ชินค่ะอยู่จนตายก็ไม่ชิน เดี๋ยวเราไว้ลูกสาวใหญ่สักนิดเดี๋ยวเราไปอยู่บ้าน <laughs> โอเคนี่เดินมาแก่พอนแล้วค่ะมันเป็นช่วงป่าแรกๆติดตัดระว่าง น้นแต่เดี๋ยวเราก็ทางรถไฟค่ะ มาเดินในป่าได้ไม่ต้องเจอคนมากช่วงนี้ต้องปลอดภัยไปก่อน โอเคอุ้ยอันนี้สวย เดี๋ยวท้ายอะไรอันนี้นะจากโคนเลยนี่เป็นต้นต้นไม้เล็กๆครั้งแรกนะ ถึงมันงอขึ้นมันนี้นะ พอหิมะตกน้ำหนักมันก็หมากงอมลงมาถึงดินเลยโอ้สวยสวยอันนี้สวย เดี๋ยวเดินต่อค่ะ ตรงนี้เดินเข้าต่อไปเป็นป่ายาวไปบันโนนประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงบ้าน แค่นี้ก่อนค่ะหวัดดีค่ะ